สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเฉลยเคมีปี 65 ค่ะ โดยข้อที่เลือกนะคะ คือข้อที่ 32 ค่ะ ข้อใดเรียกชื่อสารประกอบอินทรีย์ตามระบบ IUPAC และเขียนสูตรโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์นั้นได้ถูกต้องนะคะ ก็จะมาดูกันที่ข้อ choice 1ค่ะ ก็เราจะเห็นได้เลยว่าเป็นประเภทพันธะแอลคีนนะคะ แอลคีนนะคะ เขาจะให้นับจากฝั่งที่ยาวที่สุดก่อนค่ะ และเจอพันธะคู่ในจุดที่น้อยที่สุดก่อนด้วยค่ะ เราก็จะนับจากฝั่งนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ค่ะ และกิ่งของมันนะคะ 1 2 3 4 มีทั้งหมด 4 กิ่งนะคะ ก็คือบิวทิลนะคะ เราจะเขียนเป็น BUTY นะคะ และบิวทิลนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่ 4 นะคะ ก็คือตรงนี้ ก็จะเขียน 4 ไว้ข้างหน้านะคะ และมีทั้งหมด 8 ตัวนะคะ 8 ก็คือออกค่ะ เป็น OCT ค่ะ และพันธะคู่นะคะ อยู่ในตำแหน่งที่ 2 แล้วก็จะเขียน 2 ลงท้าย และเติมด้วย ENE นะคะ ไม่ตรงกันค่ะ ก็ไม่ใช่ข้อนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อนี้นะคะ เราเห็นได้เลยว่ามันผิดค่ะ ถึงโครงสร้างจะถูก แต่ก็เขียนผิดอยู่ดีค่ะ คาร์บอนนะคะ จับพันธะกันทั้งหมด 5 ตัวค่ะ ก็คือ 1 2 3 4 5 นะคะ ผิดค่ะ ข้อนี้ก็ไม่ใช่เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นประเภทคีโตนะคะ คีโตนะคะ จะให้เริ่มจากฝั่งที่ยาวที่สุดก่อน โดยให้หมู่ฟังก์ชันเกาะกับโครงสร้างหลัก เราจะนับจากฝั่งไหนก็ได้ค่ะ ที่ทำให้หมู่ฟังก์ชันน้อยที่สุดค่ะ แล้วก็จะเริ่มนับจากฝั่งนี้ก่อนเลยนะคะ จะเป็น 1 2 3 4 5 6 ค่ะ เราก็จะเขียนได้ว่าเป็น 4 นะคะ ขออภัยค่ะ แล้วก็จะเขียนกิ่งของมันเป็นเมทิลนะคะ METHY ค่ะ มีทั้งหมด 6 ตัว เราก็จะเขียน H ค่ะ กิ่งนะคะอยู่ในตำแหน่งที่ 4 ค่ะ เราก็จะเขียน 4 ลงไปนะคะ ต่อไปนะคะ มัน คีโตนะคะอยู่ในตำแหน่งที่ 3 ค่ะ แล้วก็จะเขียน 3 ลงท้ายและเติมด้วย O N E O นะคะ ข้อนี้ก็ไม่ใช่ค่ะ ต่อไปนะคะ สูตรโครงสร้างนะคะ เราสามารถอ่านได้ตามปกติเลยค่ะ ก็จะเป็นประเภทเอเทอร์นะคะ จะนับจากฝั่งไหนก่อนก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราจะนับฝั่ง ขออภัยค่ะ ฝั่งที่เป็นแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ก็คือฝั่งนี้ค่ะ จะเป็น 1 2 3 4 4 นะคะ ก็คือบิวทิลนะคะ และมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 นะคะ แล้วก็จะเขียนเป็น hex ค่ะ hex ก็คือ 6 นะคะ และมีทั้งหมด 3 ค่ะ ก็คือ 1 2 3 ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นกิ่งค่ะ แล้วก็จะเขียนเป็น เอ้ย ไม่ใช่กิ่งค่ะ เป็นโซ่หลักค่ะ ขออภัย ก็จะเขียนเป็นโพรเพนนะคะ แล้วก็จะลงท้ายด้วยเอทค่ะ เป็น OATE นะคะ ซึ่งข้อนี้ตรงมากเลยค่ะ แต่ว่าเราจะมาดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อนี้นะคะ ข้อข้างหน้าเป็นเอไมด์ค่ะ แต่ข้างหลังเป็นเอมีน ก็ผิดค่ะ ก็ข้อนี้นะคะ ข้อที่32 ตอบข้อ 4 ค่ะ เป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ ขอบคุณค่ะ อู